เป็นไงแม่ น่าจะเมาเลย เมาโอ้ย
อย่าง
ครับพร้อมหรือยัง
พอแล้ว
ไปไหนไปไหน
ไป
บอกก่อนบอกก่อนบอกก่อนบอกดีๆก่อน
ไปเที่ยวทะเล
จ้าเป็นไงสนุกไหมคะ
สนุก
ไปมองกล้องหน่อยสิคะเนี่ยมองไม่เห็นเลย ดีใจตื่นเต้นไหม
ที่ใช้ขาวมากเลย
ไส้ขาวมากเลยเหรอ
นี่แม่ทะเล แม่เออนั่นแหละ
เออเดี๋ยวเออ
แต่พ่อพ่อเคยเห็นแล้วไง เขาไม่ค่อยตื่นเต้นละ
เหรอ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมองเห็นแวบๆก่อน ทะเลแล้วครับ นี่ก็เดี๋ยวเราก็มาเที่ยวกันแบบชิลๆครับให้แม่เดินอาจจะไม่ค่อยได้คุยกับแม่หรืออะไรนะแล้วก็ถ่ายดูบรรยากาศ เจอ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
แวะเที่ยวเชียงใหม่เพิ่งกลับมาถึงเมื่อคืนเมื่อวานเช้า
ครับ
มาจากเชียงใหม่
เขาดูอะไรกันครับเนี่ย
เอาดูนะ
ปู
ปู ของปู
อันนี้อะไรอ่ะปูปูม้า
ปูค่ะ
ปูสดๆเลย
สดๆเลยครับ
ไปนู่นเหรอ เป็นไงเป็นไง
ไม่ดูหนังไปสอนนำหนัง
ฮะ งามกว่าทะเลอ่ะ
งามอยู่นะ
แม่จิ้มล่ะ
เอ๊ะ
จิ้มพอหน่อยล่ะ
เอ๊ะ
<laughs> ต้องต้องไปในเกาะในเกาะไม่ในเกาะมันมันสะสะอาดเดี๋ยวลองเอาก็จิ้มพอเหมือนแตะๆพอนะกะ
จิ้มกินอะไรอยู่กะ อ๋อ
อ๋อนี่เขาบอกห้ามยิงปลาห้ามห้ามให้อาหารปลาห้ามเอาอะไรมีเขาเขียนไว้อยู่ กฎของเขา เรือชาวเลแถวนี้ก็จะมีแบบ เขาเอาของทะเลที่แบบหามาสดๆขายนะครับเมื่อกี้ก็เห็นปูม้า ปูม้าปูหิน
ปูสดทันปูสดแต่วันนี้เนาะ
เออของสดจริงๆเลยเอามาจากทะเลเลย
ใช้เองใช้กินนี่น่ะ
เดี๋ยวต้องจัดไปแบบ ตำหน่อยโอ้เราไม่ได้เอาเครื่องมา เครื่องตำอ่ะที่เราตำถั่วตำอะไรเงี้ย
มีความ เออจริงไม่ถ้ามันมีตลาดสดเราแวะตลาดสดก็ได้
เออ ต้องต้องหาต้องหาแล้วแหละเราไปตำเองกินสดๆเลย
โคกก็ถุงไงแล้วก็ทุบๆไง
อืม นี่ไหม
นิ่ม
ว้าว ดูสิ ดีใจไหมคะได้มาทะเล
นี่ใจ
อืม ว้าว นู่นนู่นนู่นตากับยายไปนู่นแล้ว วิ่งไปเลย
หอย
โอ้เปลือกหอย
หอยเต็มเลยเนี่ย
สรุปที่ตื่นตื่นเต้นที่สุดก็คือน้องข้าว
เออ
โอ้ยน้องข้าวมาดูคลื่นนี่ดีกว่า โอ
เล่น้น้ำไม่ได้แล้วไง
ใช่
แม่บอกว่านั่นเป็นปู
ไหนไอ้ที่ดำๆเหรอ
เออ
หินหรือเปล่าอะไรไม่รู้ปูใช่
ก็ใช่อะไร
อ๋อมันเป็นเหมือนสาลาย
แม่ว่าปูปูเดินไปเดินมาว่ะแม่บอกอ่ะ แม่เกือบจะลงไปจับเองแล้วนะ
ไอ้ตื่นเต้นไหมเห็นทะเลครั้งแรก
โอ้โห ตื่นเต้นมากเลย ดูดู
นั่นนั่นไม่ว่ามันนั่นน่ะ
มันเหมือนปูเหรอ
ไปมาเออปูไม่ว่าเป็นปูอ่ะไม่ว่า
โอ้
ลูกเอาไปนะลูก เออลองลองเขาทำ นี่เขาจับเดี๋ยวไปโย จ้าลูกปูเจ๊ก็
โหเยอะมาก นี่สดสดเป็นๆเลยครับ มุมนี้ จะเป็นจุดที่แบบชาวประมงเอา เอา ของทะเลมาขายนะครับ หาดสวนสนนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็มีกุ้งหอยปูปลา จะเป็นราคา ราคา ชาวประมงเนาะแล้วก็มีบริการเผาอะไรอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวหาดูก่อน กำลังจะไปขึ้นเรือนะครับผม เป็นยังไง เย้เราจะไปไหนเนี่ย ไปทะเลอีกแล้ว <laughs> มาถึงทะเลแล้วนะ นั่งรถกอล์ฟกันครับเจอ่ากำลังจะไปขึ้นสปีดโบ๊ท เย้ ว้าวน้องข้าวดูเรือนู่นดิเต็มเลย ทางขึ้นเรือ ตื่นเต้นไหมเอ่ย เย้ โอเคครับพี่ขึ้นเลยครับ ปึ๊บ ว้าว เข้ามาแล้ว
โอ้ยทำไม
ว้าวน้องข้าวทำไมเงียบจังเลยอ่ะ อะไรอะไรนะครับ
ไม่ต้องติดข้างล่างก็ได้
อ๋อ เอาอันเดียวก็ได้อย่างเงี้ยให้เบาๆพ่อรัดไปไหมน่ะ ไม่ไม่ที่รัดเนี่ย มันเลื่อนได้นะ
เป็นไงลูก
อุ้ยเร็วมากเลย
ถ้าเป็นไงคะ หวาดเสียว
หาดเสียวเหรอว้าวอุ้ยดูขึ้นสิ ข้าวทักทายกล้องหน่อยเย้บ๊ายบายเลย ข้าวจะเมาวะเนี่ย เมาโอ้ย ว้าโอ้ย โอ้ย เกาะแขนแม่ไว้ดิกอดไว้ดิกอดแขนเอ้ย ทุนนะ ช่วยได้ช่วยได้ สู้สู้
โอ้เมื่อกี้หายใจไม่ทัน
เมื่อกี้หายใจไม่ทันเลยเหรอ
มากเลย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวขึ้นมาก่อนแล้วพี่ เดี๋ยวรอรับกระเป๋าข้างเรือนะ
ครับผม ครับผม อันนี้เรานี่ไปยื่นหมายถึงว่าเราจองโรงแรมแล้วอะไรเงี้ย
แล้วน้องข้าใส่มือเสร็จแล้วแล้วน้องข้าขึ้นมาแล้วเรือมันไปแล้วมัน
อันนี้ต้องขนเองแล้วตอนนี้ ตอนนี้ต้องขนของเองแล้ว
แล้วแล้วน้องข้าเล่นกลัวเลยเหรอ
มาสิจ้าไปก่อนเลยจ้า
ว้าว นี่ไงห้องอ่ะ
ถึงทะเลก็มากินอาหารทะเลกันนี่หลายอย่างเลยซื้อมากินที่บ้านพักเลยนะครับที่ขาดไม่ได้หนังปอง ขนาดมาทะเลยังมีหนังปองครับ
อืมมากินอาหารทะเลก็กินน้ำป้องอยู่
อืม อืมกรอบๆเลย หนังปองบัวครัวไผ่นะครับสนใจสั่งได้ <laughs> หาตังค์เที่ยวทะเลต่ออันนี้ก็ปูสดๆนะครับซื้อมาจากชาวประมงแล้วก็ให้เขานึ่งนะ มีปูมีกุ้งมีหอยปูปลานั่งกินกันที่หน้าบ้านพักนี้เลย เดี๋ยวค่อยว่ากันเติมพลังกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นทะเลกันนะครับหมุนตัวหน่อยสิจ๊ะ ตืดตืดตืดเอา มาทะเลก็ดำซะงั้น เป็นไงแม่ แม่เป็นไง เออน้องข้าวเป็นไงล่ะดูทรายดิดูทรายดิน้องข้าว น้อยบอกแล้วทรายขาวไหม เออจะเล่นแล้วเหรอ น้องข้าวจะเล่นแล้วเหรอ ไม่ลงกันเหรอ
มามาทางนี้เนี่ย
มาทางนี้ลูกมา
ไม่มา อันนี้ก็ถ่ายลงถ่ายรูป นี่แม่แล้วแม่ลงแล้วแม่ลงแล้ว น้องข้าวเล่นอยู่นู่นครับเล่นอยู่ตรงชายหาด พ่อนั่งพ่อนั่งดูของคุณจริงๆพ่อพ่อไม่อยากเล่นแล้ว โอ้ย โอ้ย
แม่ปิวอ่ะสองตลบอ่ะ
ตรงนี้ขึ้นแรงเหมือนกันเนาะ ไม่รู้เขาต้องเขาต้องโต้กับขึ้นยังไงไม่ให้แบบว่าโดนหน้า
แม่บอกว่าน้ำเค็มจริง
ถ้าแม่ได้กินแล้วแม่ได้กินน้ำไปแล้ว ตรงนี้ก็จะมีเห็นไหมมีหมูกระทงหมูทะตอนเย็นน่าจะมาดูสักหน่อยว่าเป็นยังไงนะ